เลล่า นิ่งก็ได้
เลเลอ เลเลอ 好不好玩？
เลเล
โอ้โหฉีกจะเละตุ้มไป
เละตุ้มเปะ เฮ้ย เลล่า อ้าว
โอ้ย
เก่งอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เอาเก่งมากเลยพี่เลย
อุ้ยจิกเก่าเดี๋ยวปุงอีลี่เรียว
啊，
เยี่ยวไม่เหลือเลย
那那不好，
ทั้งมวลและเขียวเก้ากะขาถุงก็ปางคงสีลงหลังที่ขาถึง
เก่งมากเลย
这糟蹋东西呢不好的啊，
ใส่ใส่ถุงแล้วก็เตียวถุงอยู่เลย
知不知道，乐乐啊？要爱护东西哎。
โอ้ย
เคียงเนี่ยเลียสับสับถุย
อุ้ย
เลเลอ
เลียสับสับถุย
เลล่า
เอามามาเอามา
อ่ะ โอ้ให้ละมาให้
โอ้ย
อุ้ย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 เต็มเลยเต็มเลย
อุ้ย
เดิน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  อุ้ย
โอ้สามารถฉีกอย่างนี้ด้วย สามารถยังฉีกถ้าเช็ดก้นไม่ได้
ยี่ ไอเจ๊เซียว เย่เย่ เย่เย่ เย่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ เล่นต่อไป
ยังไม่หมดเล่นต่อไปเนี่ยยังไม่หมดเล่นต่อไปเล่นจนหมดจริงๆ
ยังไม่หมด โอ้โห โอ้โห
โอ้โหฉีกจนเละเลย มันไม่ได้ฉีกเป็นชิ้นสวยๆ
อุ้ย พอแล้วทิ้งเลย
หมดละพอละแล้วหมดแล้วพอดี
เฮ้ย พี่เล
พอละ
พี่